สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ อาร์ แอล Channel ค่ะ จากก็มาพบกับเพื่อนๆเช่นเดิมค่ะ ลายสวยน่ารักนะคะ ทำก็ง่ายค่ะ ไม่ยากจนเกินไปนะคะ ง่ายมาก แถมยังไม่เปลืองริบบิ้นนะคะ อุปกรณ์ก็จะมีตังเหรียญ กรรไกร แหนบ ริบบิ้นค่ะ ริบบิ้นนะคะ ความยาว จะใช้อยู่ที่ สามสิบห้า เซนติเมตรนะคะ ความยาวปรับเปลี่ยนได้นะคะ สำหรับคนที่ทำ ทำเก่งแล้วนะคะ อาจจะลดความยาวได้ หนึ่งถึงสอง เซนติเมตรนะคะ ปลายริบบิ้นค่ะ ตัดออกมาเป็นปลายแหลมลักษณะนี้นะคะ ทั้งสี่เส้นเลย เพื่อง่ายต่อการทำค่ะ เหรียญโปรยทานลายนี้นะคะ เราก็จะ พับริบบิ้นนะคะ พับครึ่งเลยค่ะ ตามนี้เนาะ เริ่มต้นกันเลยค่ะ เส้นที่หนึ่ง เส้นที่สอง ของเส้นที่หนึ่งไว้ เส้นที่สาม เส้นที่สี่ สอดเข้าช่องด้านบนค่ะ ของเส้นที่หนึ่ง ในช่องของเส้นที่สี่ตรงนี้นะคะ ให้เราดึงเส้นที่สามขึ้นมา ดึงขึ้นไปทั้งสามสักสองเส้นเลยนะคะ ขั้นตอนนี้เรานำเหรียญมาวางค่ะ ล็อกเหรียญนะคะ โดยการพับเส้นที่อยู่ด้านบนลงมานะคะ พับบนไปค่ะ ตามเข็มนาฬิกานะคะ ทั้งสี่ด้านค่ะ เส้นสุดท้ายด้านบนนะคะ ซ้ายมือสุดนะคะ สอดเข้ามาตามช่องด้านบนขวา เสร็จในขั้นตอนนี้นะคะ พลิกกลับมาค่ะ เส้นสั้นนะคะ เราจะทำการ โค้งลงมาด้านล่างค่ะ สอดในช่องนี้นะคะ เราทำทั้งสี่ด้านค่ะ เส้นแรกเราทำยังไงเนาะ เส้นต่อไปเราก็ทำเหมือนเดิมนะคะ ทำสีขาวอาจจะดูเงาๆนะคะ กด stop ทวนดูใหม่ได้ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วพลิกกลับมาเลยค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะ เราก็จะมาดึงนะคะ เส้นนี้ ที่อยู่ด้านบนนะคะ ดึงลงมาลักษณะนี้นะคะ แล้วโค้งค่ะ นี่ค่ะ พับไปแบบนี้นะคะ ปลายริบบิ้นนะคะ เราจะกลับเข้ามาสอดนี้ค่ะ เห็นไหมคะ ชายริบบิ้นจะโผล่ลงมาด้านนี้ค่ะ ตรงนี้นะ เนี่ยค่ะ เส้นที่สองทำเหมือนกันค่ะ สอดเข้าตรงนี้นะคะ ชายริบบิ้นก็จะโผล่มาตรงกลางนะ เส้นที่สี่ค่ะ เราดึงเส้นที่อยู่ด้านบนลงมาก่อนนะคะ เสร็จเรียบร้อยทั้งสี่ด้านแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ เราเริ่มต้นเส้นนี้นะคะ เส้นที่อยู่ซ้ายมือแล้วนะ เราดึงมาอย่างนี้เลยค่ะ ข้ามเส้นนี้มาค่ะ ข้ามเส้นนี้นะคะ เป็นลักษณะนี้ค่ะ สอดปลายริบบิ้นนะคะ เข้าที่ใต้ฐานเส้นนี้นะคะ เห็นไหมคะ แล้วเราดึงเส้นนี้ลงมาค่ะ ทั้งสองเส้นลงดึงมาอย่างนี้ก่อนนะคะ ปลายริบบิ้นของเส้นที่เราข้ามมาเมื่อสักครู่นะคะ สอดเข้าใต้ฐาน สอดเข้าที่ใต้ฐานนี้ค่ะ เอาใหม่นะคะ เส้นแรกค่ะ โค้งปลายริบบิ้นเข้าลักษณะนี้นะคะ สอดไปเลย เส้นต่อไปค่ะ คือเส้นที่เราโค้งมาเมื่อสักครู่นะคะ เนี่ยค่ะ เป็นลักษณะนี้นะคะ สอดเข้าที่ใต้ฐานเลย ปลายริบบิ้นจะโผล่ด้านล่างค่ะ เส้นที่สามค่ะ สอดเข้าตรงนี้นะ ปลายริบบิ้นจะโผล่ด้านล่าง เส้นสุดท้ายค่ะ สอดเข้าช่องตรงนี้นะคะ ที่ใต้ฐาน หลังจากนั้นนะคะเราดึง ริบบิ้นทั้งสี่เส้นเลยค่ะ ดึงกระชับและหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ต่อไปเราเริ่มต้นที่เส้นนี้ค่ะ โค้งปลายริบบิ้นเข้ามานะคะ อย่างนี้นะคะ เอาใหม่ค่ะ โค้งไปด้านหลังนะคะ แล้วสอดปลายนะคะ โค้งปลายไปด้านหลังค่ะ สอดเข้าตรงนี้นะคะ ใต้ฐานนี้นะ ชายริบบิ้นก็จะมาโผล่ด้านล่างนี่ค่ะ ใช้มือดึงออกมา เอาใหม่นะคะ เราจะทำกลีบนี้นะคะ โค้งมาด้านหน้าค่ะ แล้วโค้งกลับมาด้านหน้าอีกครั้งหนึ่ง สอดเข้าไปในช่องนี้ค่ะ ปลายริบบิ้นจะโผล่มาด้านล่างนะคะ ต่อไป เราจะทำกลีบนี้นะคะ กลีบแหลมๆตรงนี้นะคะ เราจะทำไปเลยค่ะ เนี่ยค่ะ เส้นนี้นะคะ เราโค้งกลับมาค่ะ สอดเข้าที่ใต้กลีบนี้นะคะ กลีบที่เราสอดไปเมื่อสักครู่ ปลายริบบิ้นจะโผล่ด้านล่างค่ะ ตรงนี้นะคะ เส้นต่อไปค่ะ โค้งมาด้านหน้า แล้วโค้งกลับมาด้านล่างอีกด้านหน้าอีกครั้งหนึ่งค่ะ ปลายริบบิ้นจะโผล่มาด้านล่างตรงนี้นะคะ เราก็ใช้มือดึงมาค่ะ ต่อไปเราทำเส้นนี้ค่ะ สอดเข้าไปใต้กลีบดอกนะคะ สอดตามลงมาเลยค่ะ ต่อไปเส้นนี้ค่ะ ทำเหมือนเส้นที่สอง ที่หนึ่งกับเส้นที่หนึ่งกับเส้นที่สองนะคะ ทำเหมือนกันเลยค่ะ ขั้นตอนใหม่นะคะ เพื่อนๆไม่เข้าใจ กดจุดสต็อปได้เลยค่ะ แล้วเข้าไปทวนดูใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ ต่อไปทำเส้นนี้ค่ะ สอดเข้าไปใต้กลีบดอกที่เราทำเมื่อสักครู่นะคะ เส้นต่อไปค่ะ เส้นสุดท้ายแล้วนะ ปลายริบบิ้นจะโผล่ด้านล่างค่ะ ตรงนี้นะคะ สอดเข้าไปตามในช่องนี้ค่ะ ตามเส้น เส้นนี้นะคะ สอดตามกันมาเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยทั้งสี่ด้านแล้วเราดึงให้กระชับนะคะ ปรับกลีบดอกให้เสมอกันค่ะ เพื่อความสวยงามนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วพลิกกลับมาเลยค่ะ เพื่อนๆคนไหนที่เข้ามาแล้วนะคะ ยังไม่ได้กด ไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้จา ช่วยเป็นกำลังใจให้จาด้วยนะคะ โดยการช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้จาด้วยค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้จานะคะ ในการทำผลงานครั้งต่อไปค่ะ สำหรับคลิปนี้เราก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ